สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่า ให้สู้จนสิ้นสงสัย จตุพรอ่านทะลุ ดันพิธาแข่งเดี่ยวสู้โหวตจนสิ้นสงสัยเพื่อปูทางพลิกเกมชิงนายกรัฐมนตรี เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ใช้ชื่อตอนว่าท่านประธาน จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ ในวันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ยเป็นประธานสภาที่ทุกฝ่ายยอมรับในการทำหน้าที่นะครับ และผมก็เชื่อต่อไปด้วยนะครับว่า จะเป็นการเปิดโอกาสให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย ได้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับจนกว่าจะสิ้นสงสัยต่อการไม่ได้รับเสียงจากสว64เสียงมาเพื่อผ่านด่าน376เสียงไปให้ได้ จึงไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี การเลือกตำแหน่งประธานสภาเนี่ยสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับด้วยความเรียบร้อยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาได้รับเลือกด้วยเสียงเอกฉันท์เพราะไม่มีผู้แข่งขัน ในเมื่อผลลัพธ์มันออกมาเช่นนี้เนี่ยทำให้ไม่มีฝ่ายใดได้หรือเสียประโยชน์ส่วนพรรคเพื่อไทย แม้ว่าจะโชว์ความเขี้ยวลากดินทางการเมืองมีการปรับเปลี่ยนท่าทีกลับไปกลับมาแต่ ก็ไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาตามที่ต้องการเช่นเดียวกันนะครับ เกมตำแหน่งประธานสภาเนี่ย มันเริ่มที่จะเห็นร่องรอยการเปลี่ยนมาสู่นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเนื่องจากว่านายคชาภาตันเจริญหรือว่ามดดำหลังจากที่ไปคุยกับนายสุชาติตันเจริญผู้เป็นพ่อแล้วเนี่ย ก็โพสต์ขึ้นมาบอกว่าพ่อเชื่อฟังลูกเพื่อเห็นแก่ประชาธิปไตยนี่แหละครับสัญญาณตรงนี้ คือการแสดงถึงการเปลี่ยนเกมนะครับ ในเมื่อนายสุชาติไม่รับเป็นประธานสภาหวยเลยมาออกที่นายวันมูฮัมหมัดนอมัทา ซึ่งทุกฝ่ายก็ล้วนแต่ยินดีเพราะไม่มีฝ่ายไหนเลยที่จะเสียแม้แต่คนเดียวนะครับได้กันทุกฝ่ายนั่นแหละครับดังนั้นเสียงของสภาจึงออกมาเป็นเอกฉันท์แบบนี้ยังไงล่ะครับ การเลือกประธานสภาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เกมยกที่1เท่านั้นเองนะครับส่วนหนทางข้างหน้าเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นการพิสูจน์ความจริงใจและก็เอกภาพของ8พรรค312เสียงซึ่ง ยากอย่างยิ่งที่จะหาเสียงมาเติมให้ครบ376เสียงเพื่อให้นายพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งสำคัญตอนนี้เนี่ยนะครับคือพรรคเพื่อไทยเริ่มส่งสัญญาณไม่เป็นเอกภาพสำหรับ312เสียงซะแล้วนะครับ ดูสิครับนายสุทินคลังแสงแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยู่ดีๆก็เกิดไม่ชอบใจเนื้อหาของแถลงความร่วมมือที่เสนอนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร เพราะฉะนั้นจะมีผลกระทบต่อเอกภาพ เสียง312หรือไม่เนี่ยต้องติดตามนะครับนอกจากนี้ด่านสำคัญคือจะต้องนำเสียง64เสียงของสวจะไปเอามาจากไหนล่ะครับเพื่อให้นายกจากฝ่าย8พรรคเนี่ยได้เสียงถึง376เสียงด้วยกัน ผมเชื่อมั่นอย่างนี้นะครับว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย คงจะมีความเป็นไปได้ว่านายพิธาจะได้รับการเสนอชื่อ ให้ทั้งสองสภาลงมติเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องมีฝ่ายอื่นส่งแข่งด้วยนะครับแม้ว่าจะแข่งกับการลงมติว่าจะได้376เสียงหรือไม่ก็ตามแต่ให้ไปพิสูจน์ในช่วงเรียกชื่อลงมติทีละคน หากไม่ถึง376เสียงก็มีโอกาสให้ลงมติได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อพิสูจน์ความข้องใจให้หายสิ้นสงสัยไปเลยว่าสวเนี่ยไม่โหวตเสียงให้ ถ้าเกิดนายพิธาหมดความข้องใจแล้วก็ได้เสียงไม่ถึง376แล้วเนี่ยนะครับ จะต้องถึงคิวของแพทองธารชินวัตรและเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแต่ที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าคงได้เสียงเพียงแค่312เสียงเท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ ก็ออกมาไม่แตกต่างไปจากนายพิธาเพราะว่าสวไม่มีมติเติมเสียงให้แล้วในที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องอยู่รักษาการนายกรัฐมนตรีต่อไปจนกว่าจะเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่เข้ามาทำหน้าที่ได้ เมื่อฝ่าย8พรรคหาเสียงเอาไว้ไม่ถึง376ย่อมจะสร้างความอึดอัดให้กับสังคมอย่างแน่นอนนะครับ จึงเปิดโอกาสให้ฝ่าย188เสียงเนี่ย เข้ามาก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยการหาเสียงอีก63เสียงเท่านั้นจาก8พรรคมาหนุนเพิ่มให้เสียงถึง251เสียงก็จะได้เกินครึ่งสภา แล้วก็นำสวอีก250เสียงเนี่ยมาเติมก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตั้งรัฐบาลใหม่ได้นะครับ ดังนั้นสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยจึงต้องใส่ใจกับการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยยังคงยืนหนึ่งอยู่นะครับ เพื่อมาข้ามความขัดแย้งพร้อมกับจะมีเสียงจากฝ่าย312เสียงไม่ต่ำกว่า60เสียงเนี่ยมาร่วมหนุนในการจัดตั้งรัฐบาลนี้ให้ได้ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ต้องจับตาครับ เพราะว่าฝ่าย312เสียงเนี่ยยากที่จะหาสวอีก64มาเติมให้ผ่านด่าน376เสียงได้ แต่ฝ่าย188เนี่ยเขาสามารถเอาสวมาโหวตร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการเสียงสสจากฝ่าย312เพิ่มอีกประมาณ63เท่านั้นเอง ก็จะได้เสียงรัฐบาลเกินครึ่ง จึงสามารถบริหารประเทศต่อไปได้จึงมีโอกาสน่าจะเป็นอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับเกมใหม่นี้น่าจับตามองครับ